เจอสายการบินเลื่อนเที่ยวบิน จะกรอกเอกสาร TDAC ยังไง คำถามนี้มีคนถามครูบีบีมาค่ะ เนื่องจากตอนนี้ที่สวีเดนมีพายุหิมะเข้าทำให้ทางสายการบินต้องเลื่อนเวลาในการเดินทางล่าช้าออกไป ก็มีคนสงสัยว่าถ้ามีการกรอกเอกสารขาเข้าดิจิตอลหรือ TDAC แล้ว แล้วเขาจะทำยังไงดี ต้องกรอกเอกสารใหม่ไหม หรือต้องทำอย่างไรคำตอบก็คือว่าให้เข้าไปที่ลิงก์ที่คุณได้มีการกรอกข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้ให้คุณเลือกตรงนี้ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือการอัปเดตข้อมูลนั่นเองก็คือให้เข้าไปกรอกใหม่ ซึ่งมันจะมีถามว่า เอกสารหมายเลขของ TDAC ที่คุณได้ไปก่อนหน้านี้มันหมายเลขอะไร แล้วคุณก็เริ่มใส่ชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็ข้อมูลตามที่เขาถาม แล้วค่อยกรอกไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูล เช่น เที่ยวบิน หรือวันเวลาของการเดินทางเข้าประเทศไทย ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปกรอกใหม่นะคะ ให้ไปเลือกอันนี้ ให้เข้าไปแก้ไขตรงนี้ตรงช่องที่ครูบีบีบอกนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนๆ เผื่อว่าเราจะช่วยเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันกับเราได้ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพจครูบีบี Bibbi in Sweden ไว้นะคะ